สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน พร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน สวัสดีค่ะ บ่ายนี้มาพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การคาดหมายนะคะ ในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤษภาคม บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ เนื่องจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทย ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่าง มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น และเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบน อันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นหว่องฟง บริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนตัว ทางทิศตะวันตก คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ตอนบน ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคม ซึ่งพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ข้อควรระวังในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤษภาคม ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงรวมทั้งฟ้าผ่าในระยะนี้ไว้ด้วย และขอให้ประชาชน ภาคใต้ฝั่งตะวันตกระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสมไว้ด้วย ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะคะ มาดูแต่ละภาคกันนะคะ ภาคเหนือ ในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม อากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤษภา อากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภานะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคม อากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคม อากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคตะวันออกในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคม อากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่น หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภานะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคม อากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประกาศณวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม